ชาวราศีมีนฮะกับเรื่องที่ควรโฟกัสเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะก็เรียกว่าเป็น หนึ่งในราศีที่อ่านเดี๋ยวบอกก่อนนะวันที่14นะฮะวันดวงชะตาตั้งแต่วันจันทร์ที่14ฮะจนถึงวันที่20นะครับเนี่ยก็เรียกว่าเป็นสัปดาห์ที่ดวงต้องระวังเอาเรื่องต้องระวังก่อนนะฮะการสื่อสารนะครับจะมีปัญหาการพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองอะไรก็ตามนะครับมันสะดุดนะฮะมันไม่ค่อยราบรื่นนะฮะแปลว่าต้องระวังเป็นพิเศษนะครับบางทีเราอาจจะตั้งใจนะฮะอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษก็ให้รู้ว่า มันมีปัญหานะมันไม่เรียบร้อยนะมันไม่ง่ายนะครับถ้าเรารู้ดวงล่วงหน้าเราก็จะได้เตรียมแผนสำรองเตรียมป้องกันเตรียม อะไรเอาไว้เรียกว่ารองรับนะฮะในสิ่งที่ภารกิจที่ทำสมมติยกตัวอย่างครับ บางทีท่านเพื่อนจะคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บังคับบัญชาลูกพี่รุ่นพี่ โอ้จังหวะนี้อุปสรรคมานะแปลว่าต้องเตรียมเอกสารหรือเตรียมทุกอย่างให้พร้อมนะครับ คือคุยปากเปล่าไม่ค่อยได้แต่ถ้ามีเนี่ยเอกสารยืนยันนู่นนี่นั่นหรือมีอะไรที่เป็นหลักฐานมีพยานมีคนรู้เห็นมันต้องมีอะไรที่มากกว่าคำพูดวาจาของเรานะครับในการที่ทำให้คนเชื่อถือนะครับไม่ใช่ว่าเราไม่น่าเชื่อถือนะครับแต่ว่าจังหวะดาวมันมีโอกาสที่พูดแล้วคนยังไม่เข้าใจคนยังไม่เก็ตคนยังงงๆมึนๆงงๆกงๆอยู่นะฮะเราก็นะเรารู้แบบนี้เราก็เตรียมเอกสารเตรียมความพร้อมเตรียมสิ่งที่ใช้ยืนยัน ในคำพูดในสิ่งที่เราต้องการนะครับมันก็จะง่ายขึ้นนะเนี่ยเรารู้ดวงก็จะได้เซฟแล้วนะครับเรื่องที่2ครับมันจะเป็นเรื่องของการเข้าของเครื่องใช้นะฮะแตกหักสูญหายเสียหายร้าวพังต้องซ่อมคืออะไรก็ไม่รู้จุกจิกเยอะนะครับฉะนั้นก็เตรียมความพร้อมอีกเรื่องนึงคือเข้าของเครื่องใช้นะในช่วงนี้ ก็แม้แน่นอนว่า ไอ้ต่างๆก็จะมีรายจ่ายจุกจิกเยอะขึ้นนะครับ แล้วอะไรบ้างที่จะต้องระวัง1คือใช้ไฟฟ้า2โทรศัพท์นะครับหรือว่าพวกโน้ตบุ๊กหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกส่วนตัวนะฮะบางทีมันยังไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องของยานพาหนะหรือรถด้วยนะต้องระวังเป็นพิเศษนะโอเคนะครับแล้วก็การต่อมาครับจังหวะดาวอันนี้ข้อดีบ้างนะฮะเรื่องแรกคืออาจจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นนะ เรียกว่าคุยเดินทางไปไหนทำสิ่งใดก็ตามผลสำเร็จมีฮะเรื่องที่2นะครับช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของพรรคพวกเพื่อนฝูงช่วยเหลือได้หรือว่าคนที่เราอยากให้ช่วยก็สามารถช่วยเหลือได้นะครับดาวพระศุกร์นะฮะโคจรดาวพระศุกร์คือดาวแห่งการเดินทางการเข้าสังคมพรรคพวกเพื่อนฝูงโคจรตำแหน่งสุภาคือความสุขแปลว่าเพื่อนฝูงหรือการเดินทางไปแล้วทำแล้วมีความสุขหรือวันให้ช่วยเหลือก็ได้หรือบางทีมีการติดต่อเจรจาต่อรองนะครับอุปสรรคปัญหามีก่อนเบื้องต้นแต่สุดท้ายจะแก้ปัญหาได้นะครับจริงๆมันมีดวงการได้ซื้อของถูกใจนะครับซื้อของที่อยากได้มานาน ซื้อของที่ทำให้เราแบบอยากให้กับแฟนเราอยากให้กับลูกเราอยากให้บุปการีก็ได้นะครับแปลว่าช่วงนี้พอจะหมุนเงินนะครับพอหมุนเงินได้นะครับงั้นถ้าโฟกัสอย่างคือเรียกว่าค่าใช้จ่ายนะฮะเอาที่จำเป็นก่อนนะ อะไรที่ยังไม่จำเป็นเบรกเบรกเบาๆก่อนเพราะว่าไอ้ที่จำเป็นมีให้ใช้มีให้หมุนมีให้ซื้อนะฮะแต่ที่มันจำเป็นจริงมันก็มีเงินหมุนตัวนั้นนะฮะแต่ว่า ผมบอกแล้วว่ามันมีรายจ่ายด่วนฉับพลันมันเกิดขึ้นนะฮะไอ้ของเสียของหายของพัง เจอนัดหมายแล้วนัดไม่เป็นนัดนะฮะหรือว่าอุปกรณ์ส่วนตัวที่ใช้หรือว่าของส่วนตัวหายแตกหักร้าวพังเสียซ่อมซื้อใหม่เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวแบบนี้นะครับบ่อยหน่อยทีหน่อยเพราะฉะนั้นรายจ่ายมันที่เราไม่ได้คาดการณ์มันมีไง มันทำให้เราโอ้ ใช้เยอะไม่ได้อันตรายฮะนะครับต้องระวังเนาะแล้วก็ประการต่อมาฮะในช่วงนี้ มุมดาวเกี่ยวข้องการเงินนะครับ เนี่ยอยู่วนๆเวียนอยู่แถวเงินนะครับในช่วงนี้ฮะมีเกณฑ์ได้ เรียกว่าจำเป็นต้องใช้นะฮะมันเจอก็เรียกว่าถูกป้ายยา เจอของ ถูกใจแล้วก็ บางทีอ่ะซื้อหน่อยแล้วกันแล้วเดือนหน้าค่อยว่ากันเนี่ย สุดท้ายมันจะมีเหตุปัจจัยให้ใช้เงินนะฮะฉะนั้นเตือนดีๆครับในเรื่องนี้ฮะคือเรื่องการหมุนเงินใช้เงินครับมีสติได้ก็รีบอย่าเพิ่งรีบซื้อของที่ยังไม่จำเป็นนะฮะอันนี้ผมขีดเส้นใต้ไฮไลท์แล้วก็ใส่วงเล็บอีกนะครับนี่ครับแล้วก็วงกลมๆตัวสองว่าอย่าเพิ่งรีบซื้อเนอะนะครับโอเคนะเอาไว้สิ้นเดือนหรือเงินเดือนรอบใหม่มาจะซื้ออะไรก็ได้ตามสะดวกนะครับโอเคนะฮะแล้วก็อย่างระวังป่วยไข้ไม่สบายฮะระวังเป็นหวัดเป็นไข้นะครับแล้วก็กรดไหลย้อนนะฮะข้อดีคือผู้ใหญ่เมตตาหมุนเงินพอได้อยู่นะ แล้วก็ภารกิจหน้าที่การงานสำเร็จนะมีคนพอช่วยเหลือถ้าเราทุกข์ยากลำบากนะหรือว่าจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือหรือว่าขอข้อมูลขอคำตอบอะไรจากใครก็สำเร็จนะ ดวงเกี่ยวกับ พระผู้เพื่อนฝูงหรือการเดินทางก็ถือว่าได้อย่างที่เราต้องการหรือไปแล้วประสบผลสำเร็จนะแปลว่าเรื่องภารกิจโอเคนะครับแต่เรื่องเงินต้องระวังนะฮะแล้วสุขภาพร่างกายก็ต้องระวังนะครับแล้วก็สุดท้ายคือข้าวของเครื่องใช้ต่างๆบางทีมันมีเสียหายหรือพังอันนี้ต้องระวังนะฮะดาวความรักดวงแฟนก็โอ้โหระวังแฟนอาจจะงอนๆหรือมีเหตุให้เจอบ้างไม่เจอบ้างนะครับมีความห่วงเล็กๆเกิดขึ้นนะครับแต่ใครที่มีลูกหลานเป็นวันสัตว์เลี้ยงโอ้จะทำให้เรามีความสุขเป็นพิเศษนะฮะเขาอาจจะทำอะไรที่โดดเด่นหรือว่าดีๆของเขาโอ้เราก็แบบปลื้มภูมิใจฉะนั้นก็อยู่ใกล้ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยง ดีเป็นพิเศษถ้าไม่มีก็ ทำอะไรที่เราอยากทำนะครับวันนี้ก็รู้สัปดาห์นี้ทำอะไรที่มันรีแลกซ์หรือว่าบันเทิงสมองบ้างก็ดีก็เรียกว่าเป็นช่วงที่ พักสมองบ้างนะฮะหรือหาเวลาพักส่วนตัวบ้างนะครับโอเคฮะโดยรวมดูแล้วเอาจริงนะสัปดาห์นี้มีเรื่องยุ่งๆเยอะเหมือนกันนะแต่มันไม่มีอะไรเสียหายครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ